สวัสดีครับ หลังจากที่เราทำการ ปลดล็อกในส่วนของหน้าล็อกรายเดือนไปแล้ว ในกรณีที่เครื่องนั้นๆติดล็อกซิมนะครับ ก็จำเป็นจะต้องปลดล็อกซิมการ์ดอีกรอบหนึ่งถ้าลูกค้าหน้าร้านต้องการปลดล็อกนะครับ ตัวเครื่องที่อยู่ในมือผมเป็น Samsung A11 นะครับ ก็ ตัวนี้หลังจากปลดล็อกในส่วนของ MDM แล้วก็มาติดในส่วนของซิมล็อกต่อ ซึ่งก็เป็น step ของวิดีโอที่ 2 นะครับ ตัวเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง Lock 2 ครับ ผมจะใส่ซิมของ dtac นะครับ เพื่อ test เราจะเห็นว่า พอใส่ซิมที่ต่างระบบเข้าไปแล้วเนี่ย นะครับ ตรงนี้ ด้านล่างนี้ก็จะโชว์คำว่า ซิมไม่ถูกต้องนะครับ ตามนี้นะครับซิมไม่ถูกต้องซิมการ์ดไม่ถูกต้องตามนี้นะครับ นะข้างล่างนี้ก็จะโชว์คำว่าซิมการ์ดไม่ถูกต้องแบบนี้นะครับ โอเค เราจะมาปลดล็อกกันครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราจะต้องเปิด USB debugging ก่อน นะครับ ซึ่งน่าจะเปิดอยู่แล้วแหละ หลังจากเราปิด ADB นะครับ เปิด USB debugging ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ ต่อเครื่องเข้ากับ USB ครับ หลังจากต่อเสร็จแล้วนะครับ ดาวน์โหลดตัวโปรแกรม SumHub มานะครับ จากหน้าเว็บ sumhub.net นะครับ พิมพ์ตรงนี้ไปนะ sumhub.net นะครับ พิมพ์แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ sumhub.net หลังจากนั้นไปที่หัวข้อดาวน์โหลดครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ซึ่งผมไม่ได้แนบตัวโปรแกรม SumHub ไปให้นะจำเป็นจะต้องดาวน์โหลดเอง เพราะเดี๋ยวบางทีตัวโปรแกรมออกเวอร์ชันใหม่ไปเนี่ย ออกเวอร์ชันใหม่มาเนี่ยแล้วเวอร์ชันที่ผมให้ไปเนี่ยมันอาจจะเก่ากว่านะครับ เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ดาวน์โหลดจาก sumhub.net ตามนี้นะ พิมพ์หน้า Google ก็ได้นะครับ โอเค หลังจากดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ เราก็จะได้ไอคอนซอฟต์แวร์แบบนี้นะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมาเราก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ทีนี้นะครับในชุดไฟล์ที่ท่านได้ซื้อไปเนี่ย ก็จะมี username password ไปให้ 10 เครดิตนะครับ ท่านไม่สามารถใช้ user นี้ได้นะ เพราะเดี๋ยวหลังจากผมใช้แล้วมันก็หมดนะครับ ผมก็จะให้ username แล้วก็ password นะครับ ไปก็ไปล็อกอินที่ด้าน ขวามือของตัวโปรแกรมนะครับ ตรงนี้นะวาง username ไปนะครับ username นะ แล้วก็ password ก็ copy password มานะครับ วาง password ไป กด remember ให้โปรแกรมจำกด login 1 ครั้งครับพอกด login ก็จะบอกว่าเราเนี่ยมี 10 เครดิตนะครับใน Account ของเรา ทีนี้ตัวไหนใช้กี่เครดิตเนี่ยเราจะไปดูจากหน้า SAMHub นะครับ หน้าตัวโปรแกรม หน้าเซิร์ฟเวอร์ หน้าเว็บของ SAMHub นะ Model Price and List นะครับ อย่างตัวนี้เป็น A11 ใช่ไหมครับ A11 ก็จะใช้อยู่ 5 เครดิต นะครับ A11 ก็จะใช้อยู่ 5 เครดิต ต้นทุนเครดิตต่อ 1 เครื่อง 1 เครดิตเท่ากับ 35 บาท สามารถเติมได้นะครับ ในกรณีที่ต้องการจะเติมเครดิตนะครับ ก็แค่แจ้งในส่วนของ User มาว่าต้องการเติมกี่เครดิต 1 เครดิตเท่ากับ 35 บาท 10 เครดิตก็เท่ากับ 350 นะครับ โอเค หลังจากเราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ก็ตัวโปรแกรมเลือกตรงนี้นะครับ เลือกตรงนี้เป็นคอมที่ ตัวเครื่องอยู่นะครับ ตรงนี้ก็เลือกเป็น ADB นะครับ ตรงนี้จะเกิดจากการเปิด USB debug และการยืนยันที่ตัวเครื่องนะว่าให้สิทธิ์การเชื่อมต่อนะครับ หลังจากนั้นเรากดที่คำว่า unlock SIM ปุ่มเดียวเลย กดแล้วนะครับ หลังจากกดแล้วเนี่ยตัวโปรแกรมก็จะเริ่มทำงานครับ ในบางเคสเราอาจจะต้องถอดซิมออกนะ ต้องบอกก่อนถ้าตัวโปรแกรมแจ้ง Error นะ อาจจะต้องถอดซิมออกแล้วก็กลับมาปลดนะครับ กลับมาปลด ตัวนี้เป็นการปลดออนไลน์ผ่านตัว SAMHub นะครับ ตอนนี้กำลังปลดล็อกอยู่นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ตัวโปรแกรมแจ้งว่าถ้าเปิดเครื่องมาเนี่ย ถ้ามีการถามรหัส Network Code เนี่ย ให้ใส่เลข 08 ตัวนะ ให้ใส่เลข 08 ตัวตรงนี้นะครับ พอเราปลดเสร็จแล้วเรามาเช็คเครดิตเนี่ยนะครับ กดล็อกอินใหม่อีกรอบหนึ่ง เราจะเห็นว่าตัวโปรแกรม แจ้งว่าเหลือ 5 เครดิตนะครับ เพราะเรามี 10 เครดิตใช่ไหมนะครับ ตัวหนึ่งใช้ 5 เครดิตตามที่ระบบระบุไว้ก็จะเหลือ 5 เครดิตนะครับ ทีนี้กรณีที่ปลดไป จากเครื่องไหนเนี่ยมันก็จะโชว์ในรายละเอียดไว้นะครับสำหรับ SAMHub รุ่นไหนที่ใช้เท่าไหร่เราก็ไปดูเครดิตตรงนี้ บางตัวนั้นก็ใช้ 8 เครดิตนะครับ บางตัวนั้นก็ใช้ 5 เครดิตนะครับ ในกรณีที่ต้องการปลดล็อกซิมการ์ดนะครับ ตอนนี้ปลดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูสถานะที่ตัวเครื่องกัน หลังจากที่ก่อนหน้านี้นั้นโชว์ซิมการ์ดไม่ถูกต้องนะครับที่ด้านล่างนี้ตอนนี้นั้นไม่โชว์แล้วนะครับไม่โชว์แล้วเห็นไหมครับไม่มีการแจ้งเตือนและก็ในส่วนของสัญญาณโทรศัพท์นั้นก็ มาแล้วนะครับตัวนี้ที่ไม่มาเพราะว่าผมใส่ยังไม่ได้ใส่เสาอากาศแต่ตัวเครื่องนั้นรับซิมการ์ดแล้วนะครับจะดูจากตรงนี้เนาะ ครับเราจะเห็นว่าโอเปอเรเตอร์นั้นขึ้นแล้วเครื่องนี้เป็นเครื่องของ True นะครับถ้าเราใส่ซิมระบบอื่นเพราะเครื่องล็อกอยู่เนี่ยก็จะไม่ขึ้นโอเปอเรเตอร์ตามนี้โอเปอเรเตอร์ที่ขึ้นเกิดจากการที่เราปลดล็อกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับในส่วนของการตั้งค่าต่างๆไม่ต้องทำอะไรต่อแล้วนะครับก็แค่ส่งงานได้เลยนะครับกำชับกับลูกค้านิดนึงนะครับว่าปลดล็อกให้แล้วนะครับอย่าไปรีเซ็ตเครื่องนะครับเพราะอาจจะกลับมาล็อกนะครับก็เป็นประมาณนี้ครับการปลดล็อกโปรแกรม ปลดล็อกซิมการ์ดด้วยตัวซอฟต์แวร์อย่าง SAMHub นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ